นี่
ยังดีนะดอก9 โลเลย
โยสดๆใหม่ๆ
10เลย
10 โลพอดี โอ้ 10 ปลาย
10 ปลาย พอดี10 ปลาย10
ปลา
โลพอดี
ได้ 10 ปลายโล ก็เลย
พอดี10 โล10 โลถึงกระตาอันนั้นเลย
บอกเขาตับเลย
ฮะ
ตับแล้ว
ตับเลย
ว้านี่กะ หมูไทยคลิปอยู่กับ มาเป็นหน้าเชื่อคักอะไรเต็มมาเลยหน้าจอนี่ ตัดออกแล้วมันนี่
ตัดออกว่า
โอ้
บ่ตัดก็อย่าดาก
มันมีแมนด้าอันที่
ดากดาก
ป้า เอาเถอะเอาลองอันนี้คิงเอาลองแล้วก็ติดติดบ่ติดก่อนจังเถาะ
ตัดติดได้ไหม ดูทองจะกันน่ะ
นี่ก็ทบปนกันแล้วก็ติด
ตัวผู้จักเลย10 โลตัวนี้
เออ
ว่าทางหน้ามันตลอด
น้ำก็ตัด <laughs> ตัดโลนึง
ไล่อยู่เลยมัน อย่ามันติดเลย
เอามาเลยก็ตัดคู่อยู่แล้ว
20 โล พอดี20 โล
วะพูด15อย่าง12
พอดี22 โล
นี่ รอบตำบิดปลานาง ปลานางคู่หนึ่ง ปลาแก้วโอ้ปลากระแตบลายเนาะ ปลากระแตบลายปลากระแตบลาย มาหน่อยดิบุคิงมานี่ว่าให้รางวัลมาแล้วมื้ออื่นนี่20,000คิง
ไว้เราโทรมาเนาะ เนาะ ยังปิดบังกันอยู่เช้า
ฝนก็สิตกแล้ว มืดครึ้มพูนพูนพาเริ่ม ยับยิบยับ นี่ สดๆใหม่ๆปลาขึ้นมาแต่เส ปลากระแตบปลาขับคอง
เฮ้ยใช้ทงเดียวไม่รู้ว่า
ปลานางเต็มที่ เออ เออ
มันลายพวกเลย
เสือ บอสเสือหลุดแล้วมันแห้งอยู่แล้วตู้นี่ สองคนมานี่เนาะ ไปทีมละสอง มื้อนี้เขาได้อัน คืนนี้เขาได้100 โลนี่ห้วย ได้เต็มที่แล้วมื้อนี้คักแล้ว ฝนตกแล้วมันถือรถป่านี่ มันเข้าตรง โอ้แปลกป่าน้ำคือว่าปริบโลเนาะ
ชุดนั้นก็8 โลชุดไหนเนาะ
ฝนสิตก เออ
บ่เก่ง มือเดียว8 โลนั่นเนาะ
ฝนสิตกแล้วไปการอึงไปการอึงของเฮาการป่า
สามแยงบ่หรือแยงเดียว แยงเดียว8 โลนะ
อันนี้ก็11 โลเออ10 โลเนาะ
10 โล 3 ตัน
10 โล 10 โลอย่างเดียวป้ามันก็สิบบบบบบเนาะ ตะมอนนำเด้
ฝนตกเมื่อคืนนี่มันจริงเหรอ